สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็พาตุ้ยนุ้ยนะคะ มาหาหมอนะคะ คุณหมออลงกรณ์กัน สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีด้วยนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วอ้วนสู้ๆได้เข้าไปทางนี้บ่พ่อ อ๋อนี่ก็เป็นบ้านของพี่เป๊ปซี่นะคะ โอ้นะคะสีดาวพลอย ไม่รู้ไปไหนกันหมดค่ะนะคะตุ้ยนุ้ยอุตส่าห์เดินมานะคะ ว่าจะแวะมาหาเพื่อนๆหน่อยสองวันแล้วนะคะ ที่คลาดกันตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ในกลุ่มคนรักช้างนะคะ เยอะหรือเปล่านะคะ อ้วนรอแม่ด้วยอ้วน ช้างเยอะกันค่ะนะคะ ดูนางได้มาเจอเพื่อนนะคะ ก็จะคึกคักกันค่ะแม่ๆค่ะนะคะ มาดูละแวกนะคะ ใกล้ๆกัน เสียงนี้คือเสียงเหมือนกับเริ่มทำการแสดงกันนะคะ ทางนี้แบบโอ้โหทุลักทุเลมากนะคะฝนตกไม่หยุดกันสองวันสองคืนกันแล้วค่ะนะคะ โอ้อันนี้ก็มีอีกช้างอีกนะคะ อันนี้ใช่น้อง ใช่น้องโมเมหรือเปล่านะคะ ไม่มั่นใจ ไม่ควานก็จำบ่ได้กันโอ้เดินไม่ทันตุ้ยนุ้ยกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ฉีดยาด้วยค่ะนะคะ เข็มหนึ่ง ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวกันแล้วค่ะนะคะ มา มาตุ้ยนุ้ย น้องกายเดินไปข้างหน้าก่อนน้องกาย เดี๋ยวจะพานะคะเป็นพังโมเมจริงๆ พังน้องโมเมจริงๆค่ะแม่ๆค่ะนะคะ นี่ไง อืม พื้นค่อนข้างจะแฉะมากกันเลย เอาเอาเอาเดินไปเองเลยโอ้ยอยากเจอเพื่อนอยากเจอเพื่อน เอาเอาเอา
มาก็อยากมาเวลากลับก็อยากกลับ
อยากกลับเร็วนะคะ ไปแวะดูเพื่อนไหมอ้วน ดูไหมนั่น เสียดายจังเลยนะคะ อุตส่าห์มาทั้งทีนะคะ ไม่ได้เจอนะคะ อันนี้ก็คือชื่ออะไรพ่อ
น้องโมเม
น้องโมเมมาดูน้องโมเมนะชนหรือเปล่า
มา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 
ชนปะ
เดินนี่มา
ชนไหม
มาเพื่อนหน่อยแล้วทักทายกันหน่อย
ทักทายหน่อยเร็วทักทายน้องโมเมหน่อย
เว้ยนะ มา มามา
โอ้ยังอยากกินหญ้า ตัวเท่ากันเหรอพ่อ
ฮะ
ไม่ช้างเขาว่าไหม
รู้แล้วแต่ของเขามาอยู่ก็ไม่ ถ้าเข้าเนาะเอาแบบ ลำเลืองมองทีเดียวสองตัวแล้วก็กันเอา
โอ้นะ <laughs> มาดูยังค่ะไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะนะคะกลัว
เอาแม่เอา อืมสองเชือกให้ เอาให้สองเชือกเลย มันเท่ากันไหมขนาด ความสูงเอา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 
น่าจะเท่ากัน
นิ่ง
ไปไปกลับบ้านกัน ควานเขียวไม่อยู่นะคะเลยไม่ค่อยได้พาไปเล่นกันทุกทีได้เข้าไปดูใกล้ไม่พอนะคะสวัสดีนะคะน้องโมเมกันค่ะนะคะ ควานเขียวอยู่ แชะกันใหญ่เลย
อ๋อไฟซุ้มใหญ่แน่เลย
เดินทางไกลอีกแล้วสาวตุ้ยนุ้ยนะคะเดินเร็วสาวโอ้โหได้ได้นะคะเดินเล่นนะคะดู <laughs> ธรรมัดทะแมงมากกันค่ะนะคะค่อนข้าง
โอ้โหเริ่มนำเริ่มนำมาเลย
โอ้โหเร็วๆสาวเดินจะได้กระปรี้กระเปร่าขึ้นเป็นไงคะถูกคุณหมอฉีดตูดข้างหนึ่ง จะได้แข็งแรงลูกจะได้แข็งแรงกันนะโอ้แวะแวะแวะเอากินทำอะไรก็ทำไป
เอา
แล้วแต่เธอจ้ะ
มา
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหมู่บ้านตะกลางกันค่ะนะคะ
มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านพี่จอยบ้างนะคะนี่ค่ะนะคะ
มามา
<laughs> ค่ะอ้วนเดินเลาะกันค่ะช่วงขากลับกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงขากลับ ที่ว่าเสร็จภารกิจจากการไปหาหมอกัน พอพาตุ้ยนุ้ยกลับกันโอ้ยเจอต้นไผ่โอ้ยของโปรดอ้วนอ้วนบอกนะคะของโปรดอ้วน ชอบจังเลยพ่อ สงสัยไม่ไปแล้วค่ะนะคะอยู่นี่เลยค่ะนะคะ
มาเร็ว เอา เรียกไม่มาตัวนี้เนาะ
<laughs> ยังไม่มา
มาเร็วเร็ว
มาได้ไงพ่อเจอของอร่อย
มา
หัวหิวอย่างแรง
มาเร็วเร็ว
ชอบจริงๆค่ะนะคะใบไผ่นางชอบมาก
มา
ไผ่อันนี้ต้นนี้อ่อนสวยดีอะ
มาเร็วมา มา
สักคำก็ยังมีแหงอ้วนบอกกันนะคะ เดี๋ยวเส้นนี้เราก็จะเป็นเส้นที่ เดินผ่านบ้านพี่จอยกันค่ะนะคะ
เยี่ยม
ไม่รู้ว่าสามสาวนะคะอยู่แถวละแวกไหนกัน
ลูบหัวเต้นนำเริ่มนำ
เจอนะคะเจอน้องโมเมด้วยนะคะแต่ว่าไม่กล้าพาเข้าไปใกล้เยอะกันค่ะนะคะเพราะว่าควานเขียวไม่อยู่กัน อันนี้ก็จะเป็นนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนบ้านนะคะเป็นบ้านของพี่จอยกันค่ะนะคะ ที่ตุ้ยนุ้ยเคยมาแสดงความร่วมยินดีด้วยนะคะ ก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันค่ะนะคะ กับภารกิจบ้านกัน นี่ก็จะเป็นบ้านนะคะบ้านพี่จอยสามสาวกัน ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะก็จะเจอสะพานกัน ข้างหลัง นางได้เดินยังมีความสุขเลยวันนี้ หลังจากที่อดอู้อยู่แต่ในบ้านอีก โอ้ยดูช้างนะคะ อีกเชือกหนึ่ง อย่าไปหาเขาเด้ออ้วนโอ้มาทางนี้ดูนะคะ เพื่อนเรียกอ้วน ทางโน้นเรียกกัน ทางนี้นะคะ จากบ้านตะกลางผืนถึงบ้านเรานะคะ ก็ประมาณสามกิโล ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่พอสามสิบถึงสี่สิบนาที
ได้ได้ครับได้ไป
ได้นะคะสามสิบถึง
นู้นมันใบหมดแล้วนะไปกินต้นใหญ่ข้างหน้านู่นไป นู่นใบใหญ่ดีไป
อะไรอ้วน
ทีละคำสองคำ ตลอด อะไรนะแม่ ต้องแวะตลอดทาง
ตลอดทาง ไม่
ฮะ อันนั้นไม่ใช่มาเนี่ยมา
กินต้นข่อยกินต้นข่อย
มามามา
ใช่ป่ะนั่นน่ะไม่ใช่หรอ
บดดู บด
เดินยังไงให้โดนโดนดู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 
ดู บดดูบด ดู บดเลยมามา ดูเลย
ยาไม่กิน หยิบต้นไผ่เขาเฉยโอ้อันนี้เป็นแก๊งช้างเยอะกันค่ะนะคะ อันนี้น้องครีมนะคะบ้านน้องครีม
น้องพิม พิม Family นี่ พ้นเหรอ
มาดูบรรยากาศนะคะ ครึ้มๆกันค่ะแม่ๆค่ะนะคะ วันนี้นะคะ ครึ้มๆตอนเช้านี่คือฝนตกนะคะ ตกแรงมากกันค่ะนะคะ ดีที่ว่าช่วงบ่ายๆมานะคะ ฝนเริ่มปล่อยๆนะคะ เล็กๆน้อยๆกัน น้ำเยอะมากกันค่ะนะคะ อย่างนี้เลย ค่อยๆออนเป็นไงคะคนช่วยชูๆนะ เดินเชือกเดียวรู้อีกนะคะ มองไม่ควันใหญ่เลย เร็วๆเร็วเร็วเร็วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านกันต่อค่ะแม่ๆค่ะนะมาดูบรรยากาศตุ้ยนุ้ย ปีนี้น้ำบ้านเรานะคะ ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะ ดูไหลอาบนะคะ ทุกทีจะเป็นแล้งๆ พอฝนมาทั้งทีก็เอาจน คันนานะคะ พังกันเลยทีเดียวนะคะ น้ำเลยไหลเข้า นากันเลย อ้วนเดินเร็วๆอ้วนใกล้จะถึงบ้านเราแล้วเร็วๆเร็วๆเร็ว ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะฝากอีกช่องนะคะช่องน้องพูนทรัพย์กันด้วยค่ะนะคะไปเจอเพื่อนนะคะโอ้เจอน้ำตกใจเล็กน้อยตกใจไหมนั่นอ้วนตกใจเล็กน้อยนะ เจอน้ำน้ำตกบ้านเรากันค่ะนะคะ ตกใจอยู่เล็กน้อยโอ้น้องกาย วันนี้ต้องสุขสันต์วันเกิดให้กับน้องกายกันด้วยค่ะนะคะแม่ๆค่ะนะคะขอให้น้องกายนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงก็เป็นพอกันค่ะนะคะ เป็นที่ไปที่ไหนนะคะก็มีแต่คนรักคนเอ็นดูนะคะน้องกายสุขสันต์วันเกิดค่ะ นะคะ แต่จากนี้ก็ให้ตุ้ยนุ้ยเดินกลับบ้านกันค่ะนะคะ ดูนางอีกทีหนึ่งกันยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะกด ซับสไครบ์ ช่องน้องพูนทรัพย์กันด้วยค่ะนะคะ ดุมๆไปแล้วนะคะเชือกเดียวกัน มาเร็วไปเร็วค่ะนะคะมาหาคุณหมอแล้วก็กลับกันค่ะนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะแม่ๆค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะนะคะเราเจอกันคลิปใหม่กันค่ะแม่ๆค่ะนะคะสวัสดีค่ะ